ครับ
โอ้โห ดัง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  โอ้โห เอาเต็มที่ คชาครับ
ครับ
นะครับ วันนี้นะครับมีแฟนคลับนะครับมารอพบกับนะครับบรรยากาศของมินิคอนเสิร์ตของคชากับจอยนะครับ และที่สำคัญครับวันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวแทนของวัยรุ่นนะครับ ในโอกาสนี้อยากให้มีโอกาสเชิญชวน เพื่อนๆหลายๆคนที่มาร่วมงานกับเราไปร่วมกันบริจาคไตครับ
ครับผมก็สำหรับงานไตโลกหนึ่งปีเอ้ยหนึ่งปีก็มีหนึ่งครั้งใช่ไหมครับผมวันนี้ก็จัดในวันที่
ครับ
สี่ มีนาคมครับผม
ใช่ครับผม
ก็ฉันคิดว่าการบริจาคไตแค่ เราหนึ่งคู่ใช่ไหมสามารถช่วยได้ถึงสองชีวิตเลย
ครับ สองชีวิตเลย
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับไปบริจาคกันเยอะๆนะ
อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว ไหนใครอยากจะได้ไตของคชา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องครับใจเย็นๆพี่ล้อเล่นครับ ของนี้มันไม่ได้หยิบออกมาได้นะครับอ่ะ ครับให้จอยนะครับเชิญชวนสำหรับเพื่อนๆที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ครับ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาช่วยกันร่วมบริจาคไตนะคะ เพราะว่านอกจากเอ่อจะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งแล้ว ก็ยังสามารถให้รอยยิ้มของคนรอบข้างได้ด้วย
นี่
ดูสวยเลยอ่ะ
สวยงามเหมือนหน้าตาเลยคำพูด <laughs> อ่ะวันนี้นอกจากว่าบุคคลทั่วไปแล้ว อยากให้คชาเนี่ยพูดถึงแฟนคลับดีกว่า ที่ว่าแบบ ฮะแค่พูดชื่อก็กรี๊ดแล้ว <laughs> นะครับ อยากให้เชิญชวนแฟนคลับของเราเนี่ยที่วันนี้ต้องต้องยอมรับว่าเนืองแน่นมากครับ มีบางคนมารอตั้งแต่เห็นเห็นกล้องไหมครับโทษนะครับนี่ถ่ายทำวิดีโอหรือเปล่า <laughs> พี่นึกว่าถ่ายภาพยนตร์มีแบบเจาะลึกเลยนะครับ อยากให้เชิญชวนแฟนคลับนะครับของทั้งสองคนแล้วก็คนที่ชื่นชอบ เอ เอฟ เนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะไปบริจาคไตพูดแบบเจาะจงเลยเชิญเลยครับ
แฟนคลับ Kacha ครับแฟนคลับจอยครับ รักกันไหมครับ บริจาคไต
อ่า
ก็เดี๋ยวเสร็จจากงานไตที่นี่เดี๋ยว Kacha ไปงานไตอีกงานหนึ่งครับ
เป็นไตอะไรครับ
ไต
ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงไหนมีหัวใจ ให้ น้อง Kacha ครับ นี่นี่เรากำลังอยู่กับภาวะปกติใช่ไหมครับ
ปกติก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห ขนาดนี้เลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวไปตามกัน แต่วันนี้เนี่ยอยากให้ได้มีส่วนในการที่จะร่วมในการบริจาคนะครับ และวันนี้ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนเยาวชนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะลากันเนี่ยให้ฝากผลงานดีกว่า ตอนนี้มีอะไรที่จะให้แฟนคลับเนี่ยติดตามสำหรับกิจกรรมของทั้งคู่ครับ
ค่ะของจอยก็มีซิงเกิลนะคะ เพลงคนรักปากร้ายนะคะ มี เอ็ม วี ออกมาให้ชมแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝากบริจาคไตค่ะ <laughs> เออโอเค
เออ บริจาคหมายถึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกน้องๆก่อนบางคนเป็นเยาวชนบริจาคคือแจ้งความจำนงนะครับว่าเราจะบริจาคไม่ใช่ว่าเราให้วันนี้นะครับ <laughs> บางคนเอ้าถ้าบริจาคแล้วกลับบ้านไปจะบอกคุณพ่อคุณแม่ไงวันนี้ บางคนตกใจกลัวว่าไตหายไม่ใช่นะครับดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับอยู่ที่จุดนะครับที่ใกล้กับกองอำนวยการนะครับแล้วคชาล่ะครับตอนนี้มีผลงานอะไรครับ
Kacha ก็ขอฝากซิงเกิลของ Kacha ไว้แล้วกันนะครับ ชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นที่ได้ฟังกันเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ขอฝากซิทคอมเรื่องแรกของ Kacha ด้วยนะครับ
อ่ะรู้ไหมรู้ไหมเออเอาเขารู้ทุกอย่างเลยนะเป็นอับดุลนะ
เอาง่ายๆว่าเขาสามารถขึ้นมาพูดแทนผมได้
นี่อ่ะ
แล้วก็ล่าสุดครับ Kacha เพิ่งมีโอกาสได้เป็นหนึ่งในเก้า ขวัญใจมหาชนนายเอนเตอร์เทนนะครับ เอาเดี๋ยว ขอชื่อก่อนเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องกัน
น้องครับตอนนี้ข้างล่างดังกว่าไมค์บนเวทีแล้วครับพี่ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับตอนนี้ฟังเราก่อนเชิญเลยครับ
ก็สามารถโหวต Kacha ได้นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า พิมพ์เอ็มสองนะ
อ่า
ถึงแม้ว่าคนที่อยู่หนึ่งในเก้าของเราแต่ละคนจะแบบ
อ่าจะแบบว่าใกล้เคียงกับเรามากเขา Kacha ไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะ Kacha มีสิ่งนี้อยู่บริเวณหน้าของเรา ดังนั้นอยู่ตรงหน้าไม่ต้องหวั่นไหวอะไรแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าหลายๆคนบอกว่ารับปาก Kacha ว่าวันนี้อยากจะไปร่วมบริจาคแต่หลายๆคนมี Facebook ของ Kacha ไหมครับอ่ามีมากกว่า Facebook อีกบางคนบอก
ผมว่าเขารู้อย่าเลขที่บ้านแล้ว
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้น้องคนไหนไปบริจาคแล้วสามารถที่จะถ่ายรูปบัตรบริจาคของเรามาอัปเดต Facebook เนี่ยจะได้เห็นว่าแฟนคลับตัวจริงของ Kacha กับน้องจอยเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเราอ่ะให้เชิญชวนนิดนึงสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
แฟนคลับครับ
อ่า
บริจาคกันนะครับนะทำบุญนะครับผม
สั้นๆชัดเจนและที่สำคัญครับก็มาสร้างความสุขให้กับแฟนคลับที่นี่นะครับวันนี้นะครับช่วงเวลาที่เรารอคอยเยาวชนก็มาถึงตอนช่วงท้ายเพราะว่า Kacha และจอยนะครับเป็นผู้นำนะครับที่จะทำให้เยาวชนหลายๆคนเห็นว่าคุณค่าและสิ่งดีๆนะครับผมเป็นสิ่งที่เราควรจะทำดังนั้นความดีไม่ใช่เรื่องที่ทำยากครับวันนี้คุณสามารถทำได้เหมือนกับ Kacha กับจอย AF8 ขอเสียงปรบมือด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับนะครับโอ้โหเห็นไหมครับว่านะครับนี่เป็นนะครับขวัญใจของหลายๆคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับน้องๆระมัดระวังนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
Kacha กับจอยจะ